โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับวันนี้นะครับผมก็จะมาลงโหมดคู่รักกันนะครับผมด้วยปืน เอ เอฟ นะครับ ก็ปืนนี้ก็เป็นปืนที่โหดมากๆครับในโหมด พี วี อี นะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมันมีแจกฟรีด้วยนะครับแต่ว่ามันต้องสุ่มนะ เออแต่ว่ามันฟรีนะครับเพียงแค่เราออนไลน์ครบหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเราไปสุ่มหน้าเว็บนะครับก็มีโอกาสได้ปืนนี้มาเล่นฟรีๆเลยนะครับ อ่ะ แล้ววันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาลงโหมดคู่รักกันนะครับโหมดปั๊ม อี เอ็กซ์ พี สำหรับมือใหม่นะครับ ใครที่แบบว่าสมัครรหัสใหม่เนี่ยแล้วเวลขึ้นช้านะครับผมก็แนะนำว่าให้ลงโหมดคู่รักนะครับ เพราะว่ามันผ่านค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็ แบบว่าได้ อี พี ค่อนข้างเยอะนะครับ อ่าเดี๋ยวก็ตามผมมาเลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยลงนะครับ โอเค ค่อนข้างจะ easy ครับ <laughs> ผมก็ลงมาแบบ สิบยี่สิบกว่ารอบแล้วนะครับไอ้โหมดเนี้ยตั้งแต่มันเข้ามาใหม่ๆอ่ะนะครับ อ่ะ อันนี้เราเคลียร์มอนไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าท้ายเกมเนี่ยมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่นะครับ สวย โอเคผมขอใช้คาถาด้วยแล้วกันนะครับจะได้เคลียร์เร็วๆนะครับ ปึ๊บ อ่าโอเคครับตายแล้วครับ ค่อนข้างไวเลยนะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็มีมอนข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวานะครับข้างขวามีปะวะ ไม่มีโอเค วางไอ้หอกคาถา แปดจุดห้า ไว้ตรงบอทนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่โดนมอนตบนะครับโอเค ไปเลยครับตามทางมาเลยนะครับ อ่าเคลียร์ไปเลย เนี่ยสำหรับมือใหม่ครับก็ไม่ไม่รู้จะลงอะไรนะครับปั๊มเวลไวๆก็เนี่ยหมดคู่รักนะครับ แนะนำเลย เพราะว่ามือใหม่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไม่มีบ้านให้ยืนนะครับเพราะว่าคนมันเล่นน้อยมากนะครับเซิร์ฟแบบเซิร์ฟเริ่มต้นนะนะ โอเคเคลียร์ไป ปึ๊บปึ๊บอยู่ไหนวะ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นบอสนี่ไงสามสิบรอบสามสิบของดาบเฟียยากนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นตัวสีแดงนะครับ ย้อมแมวนิดนึง <laughs> โอเค อัดไปเลยครับ เล็งเฉพาะบอสนะครับไป สวยครับผม เดินเข้าไปเลย เออทางนี้แหละมั้ง ประตูนี้ป่าวะไม่ใช่ไม่ใช่ เอาประตูนี้ครับโอเค แล้วก็โดดไปนะครับปึ๊บ ปึ๊บสวยครับ โดดง่ายๆครับแต่ก่อนมันไม่มีของวิ่งโดดยากกว่านี้เยอะนะครับจริง อุ้ยมีดมีดมีด เกือบโดนมีดหันหน้าละ ประตูเปิดสิ โอเคสวยครับ นี่เราก็เคลียร์มอนไปนะครับ อันนี้ถ้าเล่นตัวผู้หญิงนะครับผมแนะนำว่าให้หาที่หลบด่วนๆเลยนะครับเดี๋ยวบอสแมงป่องออกมาเนี่ยมันจะวุ่นวายเอานะครับเนี่ยเล่นตัวผู้หญิงก็หาที่หลบเลยหลบหลบหลบ โอเคมันปล่อยไอ้ท่าเขียวๆแล้วเราก็อัดได้เลยนะครับ เรากลัวแค่ท่าเขียวๆมันอย่างเดียวอะนะครับ มันจะปล่อยมันโอ้ยเฮียลบไม่แตกเลยโอเคนะครับแล้วก็มาต่อในตัวผู้ชายนะครับไอตัวผู้หญิงมันก็จะแบบเป็นพิษไปแล้วอะนะครับ เนาะเอออย่างนี้แล้วก็มาต่อในตัวนี้แหละนะครับ โอเค สวย <laughs> โอ้ยตัวผู้หญิงมันกลายเป็นพิษไปแล้วนะครับ อ่าก็ผมแนะนำว่าให้หลบดีๆแล้วกันนะครับไม่งั้นก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับลำบากมากนะครับ แล้วนั่นเป็นตัวหลักผมด้วยนะครับ โอเคแต่ว่าไม่เป็นไรครับได้อยู่ครับ เปิดสองจอมันก็จะลำบากนิดนึงนะครับ โอเคเอาเคลียร์มอนไปนะครับ สวย เมาส์ไวมากเลยตัวนี้ <laughs> ประมาณนี้แล้วกัน โอเคกำลังดีครับ ไปเลยครับ ถ้าจะไม่ผิดไอ้บอสนี้มันจะเป็นบอสมังไอ้หมาสามหัวปะ แต่ว่าปืนคิดเราก็แรงอยู่นะครับ ไหวไหวไหว โอเคครับ ไหนอยู่ไหนวะ เกิดยัง โอ้ชุบ F เลือด F F เลือดตัวนี้มันมีห้าหมื่นเลย <laughs> โคตรเยอะเลยนะครับ ไปเราลุยเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น มันวิ่งว่ะ เอ็งชาร์จเลยเหรอโอ้โหตายครับ ไปใส่เลยครับ กด skill Z ไปดิกด skill Z ไปดิเรามี skill Z อะ เรียบร้อยครับตายครับ โอ้หมดแล้วนะครับ ผมบอกแล้วผ่านโคตรง่ายนะครับ โอเค ไปครับเดินเข้าบ่อน้ำพุเลยนะครับอันนี้ก็เป็นแอนิเมชันหมาตาย <laughs> แต่ก่อนนี้ปืนมันไม่โกงมันลงยากมากเลยนะครับลงตานึงก็แบบว่า สิบนาทีอะนะครับแต่ก่อนนะนะ เดี๋ยวนี้ลงแป๊บเดียวผ่านแล้วอะ ขอฆ่าตัวตายแป๊บนึงโอเคครับ ก็นี่ครับเราก็วิ่งไปที่บ่อน้ำพุเลยนะครับ นี่หรือว่าเราจะแวะเล่นในตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับเนี่ย แต่ว่าแนะนำเลยอย่าไปยืนเสียเวลาเลยครับเนี่ยเราไปยืนแช่บ่อน้ำพุครับมันก็ได้ อี พี เยอะมากนะครับ นี่เลยตรงนี้นะครับเห็นไหม นี่ครับตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวไก่ผมวิ่งมาก่อนวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา โอเคครับ นี่ครับได้ อี พี ครับวิละสองร้อยนะครับก็คูณไปเลยครับ อ่าเก้านาทีหกสิบวิคูณเก้าก็เท่าไหร่เก้าห้าสี่ห้าเก้าหกห้าสี่ห้าร้อยสี่สิบวิกับ อี พี สองร้อยนะครับผมก็นั่นแหละครับคูณเข้าไปนะครับก็ได้เยอะอะได้หลายหมื่นนะครับสำหรับ ไอ ดี ใหม่นี่ก็คือแบบว่าเวลขึ้นรัวๆเลยนะครับ แต่สำหรับ ไอ ดี ผมเนี่ยเวลคงไม่ขึ้นแล้วครับเพราะว่าผมได้ อี พี มันเยอะแล้วอะนะครับก็ต้องไปยืนบ้านปั๊มอย่างเดียวครับ ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูตอนได้ของตอนจบเกมเลยแล้วกันนะครับไป โอเคนะครับอันนี้ก็เหลือสามสิบวิสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่ามันจะได้ อี พี สักเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมก็ยืนแช่แบบว่าโคตรนานเลยนะไม่ได้ไปไหนเลยนะครับอ่า รอดูกัน สิบเก้าวิแล้วเฮ้ยแต่ว่าผมออกไป อ่าเล่นไอ้นี่สักหน่อยละกันเปียโนเนี่ย เปียเปียโน โอเคนะครับเป็น จริงๆเดี๋ยว อี พี เนี่ยเราไปดูตัวนู้นก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวนู้นมันก็ยืนแช่อยู่ตลอดนะครับ อ่า เราได้ของมาแล้วนะครับ ตอนนี้ เล่นยังไงวะเนี่ย <laughs> เล่นไม่ทันว่ะ จริงๆก็อยากเล่นเป็นเพลงนะครับ แต่ว่าแม่ง มันจะมันต้องเล่นสองคนน่ะ เออนะครับ อี พี ก็ได้แสนกว่านะครับ นี่เลย นะครับ ดูตัวหลักอะ่ะ และนี่ก็คือของที่ได้ drop จากด่านนี้นะครับ นี่ก็มีนี่ อ่า เปิดไป นี่ได้แค่สองอันใช่ไหมเนี่ย รู้สึกว่ามันจะได้แค่กล่องหัวใจมานะครับ อ๋อ ก็จะได้พวกชุบเลือดนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ นี่แหละครับ อี พี ก็ได้เยอะอยู่นะครับ ผมว่าถ้าสมัครใหม่เนี่ยก็ อี พี ก็เลื่อนไปหลายเวลเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ